สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับวันนี้อยู่กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ คุณผู้ชมครับจากในช่วงตอนที่ผ่านมานะครับที่รายการของเราได้นำเสนอเรื่องราวนะครับในครั้งนี้ครับจะเป็นการนำเสนอต่อเนื่องนะครับว่าจะมีการเตรียมการอย่างไรนะครับรวมถึงการเรียนการสอนโรงเรียนนะครับซึ่งสามารถก้าวไกลนะครับไปการสอนเป็นระดับนานาชาติแล้วด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมในเทปนี้กันเลยครับ
ช่วง คิดเพื่อก้าว
คือโรงเรียนมัธยมในโรงเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนสองภาษาแบบ English Program Mini English Program นักเรียนประมาณสักร้อยละแปดสิบเนี่ยเรียนโดยโปรแกรมอย่างนี้ แล้วก็มีนักเรียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรียนโดยโปรแกรมปกติ พูดง่ายๆว่าเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้เข้า คราวนี้ ครู ผู้สอนส่วนใหญ่จะเป็นครูต่างชาติกับอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เป็นผู้สอนหลัก ข้าราชการประจำก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สอนรองและก็เป็นผู้อะไรนะเป็นครูโคนะฮะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ปั๊บผมบอกเอ๊ะถ้าทำยังไงให้โรงเรียนทั้งหมดเนี่ยให้สามารถมีโอกาสได้เหมือนโรงเรียน English Program ให้เด็กทุกคนแล้วให้ครูผู้สอนรองที่เป็นข้าราชการประจำนะได้พัฒนาไปพร้อมๆกับ resource ที่เรามีอยู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นผมเลยยังจับกระบวนการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ด้วยภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ ที่ผมเรียกว่า English for Integrated Study หรือสั้นๆว่ารูปแบบ อี ไอ เอส เนี่ยนะฮะ ผมเอามาใช้ที่นี่ เจตนาที่มาใช้ที่นี่ไม่ต้องการทำอะไรต้องการคือหนึ่งเพื่อต้องการยกระดับครู ประเด็นที่สองเปิดโอกาสให้เด็กที่ขาดโอกาสการเรียนแบบสองภาษาได้เรียนสองภาษาจากครูคนเดิมเขานี่แหละและประเด็นที่สามอยากจะพัฒนา resource หมายถึงพัฒนาครูต่างชาติและก็อาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนอยู่ใน โปรแกรม อี พี เอ็ม อี พี เนี่ยให้มันเขาเรียกว่าให้มันมีคุณภาพให้มีเต็มที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในตรงนี้เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้ปั๊บยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดก็บอกเอาละ ทำโรงเรียนนี้ให้เป็นโรงเรียนเหมือนโรงเรียนแบบมาตรฐานนานาชาติ และสองทำครูโรงเรียนนี้ที่เป็นข้าราชการให้สามารถสอนในมาตรฐานสากลหรือว่านานาชาติอย่างนี้ได้ นะครับและประเด็นที่สาม จัดหลักสูตรให้เด็กนักเรียนทุกคนเรียนด้วยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์อย่างน้อยๆนะเป็นภาษาอังกฤษให้หมดทุกคนเลยนะครับตรงนี้นี่นี่คือประเด็นสำคัญตรงนี้และ ที่นี่เขาเรียกว่ามี ไอ ซี ที ดีอยู่แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือ ไอ ซี ที แต่ว่ายังไม่ได้ถูกใช้มากผมเลยจับมาพัฒนาว่าเอา ไอ ซี ที มาผสมผสานในการอะไรนะ การเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเครื่องมือผสมผสานในการสอนแบบมัลติมีเดียคือใช้สื่อให้มาก เพราะโดยหลักและครูต่างประเทศสอนเนี่ยจะใช้สื่อเหล่านี้น้อยเขาจะใช้ความแข็งของตัวเองก็คือหมายความว่าเขาใช้เป็นจะเป็นเจ้าของใน native speaker เขาได้ talking แล้วเด็กส่วนใหญ่ก็ฟังไม่ทันดูไม่ทันในกรณีที่เด็กที่สอบเข้ามาก็มีอยู่ส่วนหนึ่งประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เขาเรียกว่า literacy พื้นฐานทางด้านการความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ย ยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่ผู้ปกครองก็อยากให้ไงครับให้เข้ามาเรียน เราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของเราตรงนี้ที่ผมพูดคำว่า ซี เอส ซี อี ไอ เอส ตัว C ตัวแรกก็คือในเรื่องของคำว่า Cyber ตัว E ในเรื่องของคำว่า English ตัว I คือ Integrate ตัว S คือคำหมายความว่า เรียนรู้ซึ่งกันและกันคือ study ไปเรื่อยนะครับตรงนี้นะตรงนี้นี่คือเป็นกลยุทธ์ของของที่นี่ คือเราเราต้องเข้าใจคำว่า internationalism เนี่ยที่จริงเนี่ย มาที่จริงเนี่ยเราหนีไม่พ้นเลยว่าโลกอนาคตเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือกลางเท่านั้นแหละที่สื่อสารนะครับ เราเราต้องเข้าใจประเทศไทยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาแทบตายนานแล้ว แต่คนที่ใช้เรียนภาษาอังกฤษและจบโดยใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ได้น้อยมาก แสดงว่ากระบวนการมันเหมือนกับว่าเอ๊ะ ประเทศเรามันไม่เป็นอินเตอร์นะ แต่ในความเป็นสังคมอาเซียนต่างๆมันอยู่ด้วยกันและโรงเรียนนี้เป็นอยู่แล้ว พูดง่ายๆว่าครูที่นี่ไม่ใช่ครูแค่ชาติฝรั่งอย่างเดียวนะมีทั้งแอฟริกามีทั้ง Western มีทั้งอเมริกันมีทั้งออสเตรเลียมีทั้งอะไรนะกลุ่มอาเซียนอินโดนีเซียเต็มหมดเลยอยู่ในนี้หมดเลย นี่คือความเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเป็น multi living หรือหมายถึงว่าความหลากหลายของการเป็นอยู่หมดเลยเพราะฉะนั้นภาษาที่เขาใช้อยู่ภาษาอังกฤษภาษาเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้ปั๊บทำโรงเรียนนี้ให้มันเป็นเขาเรียกว่า มาตรฐานทางด้านนานาชาติ เข้าใจมาตรฐานนานาชาตินะครับไม่ได้หมายความว่าจะไปเป็นโรงเรียนนานาชาติไม่ใช่ทำคนไทยให้เขาอยู่ในมาตรฐานนานาชาติเพราะฉะนั้น resource ที่เรามีอยู่ทำอย่างไรมันถึงจะเอามาใช้กับสิ่งนี้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดต้องทำให้คนในนี้คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเจ้าของโรงเรียนนี่คือข้าราชการและ เข้าใจข้าราชการนะฮะว่าโรงเรียนราชการเดิมคือเจ้าของคือครูราชการให้เข้าใจว่าเราจะปรับ move นี้ยังไงเนี่ยนี่นี่คือตัวสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาทำงี้ปั๊บเราบอกเอาเราพัฒนาครูด้วย process นี้แหละ พัฒนาครูด้วย process นี้ว่าความเป็น international แสดงว่าเราต้องใช้สื่อที่เป็นสากล กระบวนการเรียนการสอนต้องเข้าสู่สากลเทคโนโลยีจะต้องเข้ามา ใช่ไหมครับถ้าพอเทคโนโลยีเข้ามาปั๊บและเราเอาสิ่งเหล่านี้ให้ครูได้ implement ชัวร์เลยเด็กจะได้ผมเชื่อว่าถ้าครูพูดภาษาอังกฤษได้ เด็กพูดได้แน่นอน เราจะสังเกตโรงเรียน อี พี ทั้งหมดเนี่ยผล performance เรื่องอังกฤษดีหมด ไม่ได้หมายความอย่างอื่นไม่ดีนะ แต่ไปดูโรงเรียนที่มีโปรแกรม อี พี เฉพาะกลุ่มนี้ภาพรวมๆของค่า โอเน็ต สูงหมด แต่เพียงปริมาณมันน้อยเข้าใจปริมาณมันน้อยไหมฮะเพราะฉะนั้นพอถึงนี้ปั๊บเดิมมันมีอยู่แล้วเกือบแปดสิบทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหม พอทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปพูด อี พี ทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะไอ้เด็กที่ไม่มีตังค์เอาทำไมอ่ะก็ทำเด็กไทยให้มันเป็น international โดยวิธีการผสมผสานเหล่านี้แหละเพราะฉะนั้น อี ไอ เอส ผมเลยกลับมาใช้ ไอ อี พี ที่นี่เราเรียกว่าจาก Intensive English Program ที่เป็นภาษาที่โอ้โหเขาเรียก อี พี สุดยอดอ่ะ ไม่ใช่แล้วต้องเป็น Integrated English Program มาเอา English Program มาบูรณาการ นี่คือคือสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ตอนนี้ผมโฮแบบ complete ครูของผม ที่เป็นคนไทยที่ไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษมาก่อน มีโอกาสได้ใช้เพราะได้ใช้ resource ไม่ต้องไปหาใครที่ไหนเลย เรื่องนี้มีความสำคัญมากเพราะ ไอตอนที่ผมไปทำ train ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยจะทำอย่างไรถึงให้เขาพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษ เราพบเลยครับ เราเอาหนังสือม หนึ่ง คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์มาสอนเด็กม หนึ่ง ของเราในเป็นภาษาอังกฤษที่จากสิงคโปร์เด็กไทยรับไม่ได้เพราะ literacy ของภาษาไม่ถึง นะพอ literacy ไม่ถึงแล้วครูเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาก็ไปเจออะไรครับ ในเทคโนโลยีในนั้นน่ะมี YouTube มี PowerPoint เขาบอกว่า concept เท่ากับม หนึ่ง เลยแต่ภาษาเท่ากับป หนึ่ง เขาจะภาษาอังกฤษเท่าป หนึ่ง ครับหมายความว่าเขาเรียนภาษาจากรูปภาพเรียนจากสิ่งเหล่านู้นเหล่านี้พอเข้าใจตุ้มปั๊บเท่าเลยครับนี่นี่ลักษณะชนิดเราเลยเข้าใจว่าอ๋อไอ้สิ่งที่ง่ายกว่าเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหนังสือแต่ไปอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยี พออยู่เทคโนโลยีหยิบมาผสมประสานการสอนเท่านั้นสักพักเดียวเขาก็ไปทันหนังสือเลย เพราะฉะนั้นพอเห็นเรื่องเหล่านี้ปั๊บโรงเรียนนี้เด็กที่นี่ใช้เทคโนโลยีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับพ่อแม่มีอะไรครับเขาเรียกว่ามีพลัง มีกำลังที่ให้ใช้อย่างนี้ แล้วโรงเรียนนี้ไอตอนน้ำท่วมเราจะสอนเสาร์อาทิตย์ก็สอนไม่ได้อาจารย์มหาวิทยาลัยเขาก็มาไม่ได้อาจารย์ฝรั่งเขาพูดเสาร์อาทิตย์ปั๊บเขาก็ไม่อยากมาเดือนครึ่งทำไงครับผมจัดการเรียนการสอนผ่านทางอินเทอร์เน็ตเลย พอสอนผ่านทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละไปเห็นลูกเห็นนักเรียนอยู่บ้านเปลี่ยนจากการเล่นคอมพิวเตอร์เกม มาเป็นเล่นคอมพิวเตอร์ เพราะครูให้งานผ่านทางนี้ บางทีนี่ครูนี่ทำแอนิเมชันแบบคอมการ์ตูนเลยนะให้ดูแล้วมันเป็นฟิสิกส์นะ เด็กก็ต้องมานั่งเขียนเป็นคำตอบแล้วบอกโอ้โหนี่แสดงว่าเรียนสำเร็จเลย น้ำท่วมคราวนั้นเนี่ยเราก็จัดการศึกษาโดยใช้แบบเขาเรียกไซเบอร์พอไซเบอร์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอใจแล้วผู้ปกครองพอใจแล้วเขาบอกลูกเขาได้เปลี่ยนจากการใช้อะไรนะ เกมบน iPad บนอะไรต่างๆเหล่านี้มาเป็นอะไรครับมาเป็นเรื่องของการเรียนรู้ พอถึงเท่านี้ปั๊บเราบอกถ้าหากครูใช้เรื่องเหล่านี้ได้นะเด็กจะเก่งขึ้นเพราะมันเป็น Life skill เข้าใจคำว่า life skill ไหมทักษะชีวิตของเขา แต่มันเป็นทักษะชีวิตที่เป็นตามตลาดที่เขาโฆษณาว่าเอ้ย iPhone ฉันรุ่นนี้เป็นอย่างนี้รุ่นนี้เป็นอย่างนี้นะแต่ลืมเรื่อง educate เข้าไปอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้ปั๊บไอ้กลยุทธ์ของเรียนนี้ต้องพัฒนาครูนี่สำคัญที่สุดและวิธีพัฒนาครูให้โดยใช้ภาษาอังกฤษผสมผสานกับอะไรนะ ไอ ที เนี่ยโอ้โหเร็วมากเลย และเรื่องนี้ครับเร็วและการเร็วของเราไม่ใช่ไป curve เส้นตรงแบบอะไรพุ่งตรงนะ เป็น exponential เลยนะครับเข้าใจ exponential นะว่าเทคโนโลยีจะทำให้การดึงศักยภาพของมนุษย์ในเรื่องของการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆนี่เป็น exponential time เลยนะ คือแรกๆมาที่นี่เราก็พบว่าครูที่เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เป็นเลยโดยเฉพาะครูอายุมากๆเด็กเล็กๆเขาใช้คอมพิวเตอร์แต่เขาใช้อีกแบบหนึ่งเขาไม่ได้ใช้เพื่ออะไร educate เพราะเขาเข้าห้องสอนเขาต้องสอนแบบครูรุ่นเดิม ไอการที่จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไรนะเอ้าก็คนเหล่านั้นเขาทำอย่างนี้เขาบอก success มาหมดเข้าใจ mentor พี่เลี้ยงมันอยู่ในนี้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ผมก็บอกเอาละขอมาเอาอะไรให้ครูเนี่ยเป็นไงนะหนึ่งมี email address ก่อน แรกๆผมไปใช้ก็เราไปใช้ของ Google อีเมลเลยเรียก Gmail เพราะผมมีความถนัดด้านนี้ นะครับแต่แท้ที่จริงที่ผมมาใช้ผมใช้ฟังก์ชันต่างๆมาเรียนรู้หมดเลย แล้วให้ปรับ Gmail เป็นภาษาอังกฤษ แสดงว่า environment เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะโอ้โหตอนแรกๆนี่ยาก แต่ผมก็มีเด็กเจ้าหน้าที่ที่เป็นเด็กเล็กๆที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการเนี่ยมีอยู่ประมาณแปดคนบอกเอาอย่างนี้หนูแปดคนไปรับผิดชอบครูคนละสี่คนห้าคน ไปช่วยให้เขาทำให้ได้ คือให้ไม่ได้ train แล้วไม่อย่างนั้นนะ train แล้วเป็นไงครับให้ทำเลยหนึ่งระบบส่งคะแนนเป็นอย่างนี้สองเรื่องการ อ่าเขาเรียกการส่งจดหมายการเอาแฟ้มมาเสนอให้ส่งบนนี้เลย นี่คือกระบวนการบริหารบอกส่งบนนี้บอกว่าผมก็ไม่ดูแฟ้มบนโต๊ะ วิธีการก็ไม่ได้หมายความไม่ปฏิเสธนะแต่ทำให้แฟ้มนั้นมันช้า แต่ทำวันนี้ปั๊บปุ๊บปุ๊บถึงนาทีแป๊บกลับแล้วกลับแล้วคนก็เลยเปลี่ยนวิธีการ แล้วสองเรื่องทำคะแนนจากเคยเป็นสมุดรบเป็นสมุดเนี่ยนะเปลี่ยนมาเป็น pink book แบบอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย แรกๆก็เปิดเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่เผอิญผมมีแปดคนเขาจะแปดคนนั้นไหมแปดคนมาช่วยเป็นไงนะช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้หมดเลยต่างๆแต่แท้ที่จริงสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยไอ้ที่เด็กแปดคนน่ะ มันได้เรียนจากใครอีก มันเรียนจากคนรุ่นนั้นเลยอีกแสดงว่านี่คือจิตวิญญาณถูกถ่ายทอดโดยไม่รู้ตัวเลย นี่คือกระบวนการที่ผมมองว่านี่คือทรัพยากรมนุษย์เอาจุดแข็งคนหนึ่งไปช่วยอีกคนหนึ่งและเป็นไงครับก็เอาจุดของความดีอันหนึ่งมาช่วยปันผมว่านี่คือการอะไรการการพัฒนาองค์กรเพราะฉะนั้นพอถึงวันนี้ปั๊บเนี่ย สองปีกว่าๆครูนี่ส่ง email address มี site มีอะไรต่างๆไม่ถอยหลังกลับแล้ว ไม่ถอยหลังกลับเพราะเขาได้แล้วแต่ตอนแรกท่านต้องมีกลยุทธ์นะว่าคุณจะจัดยังไง ผมผมเห็นด้วยกับรัฐมนตรีท่านนี้บอกว่าเรื่องปีแห่งคุณภาพยกระดับคุณภาพ เพราะว่าไอ้ตอนที่เราปฏิรูปการศึกษาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มันเน้นเชิงปริมาณกับปรับโครงสร้างให้คนมีอำนาจ ท่านเข้าใจนะ ปรับโครงสร้างให้คนมีอำนาจจัดสรรตำแหน่งให้ลงตัวเพื่อมาเพราะมันไปปรับเปลี่ยน แต่ผลปรากฏโอ้โหเด็กไม่ได้ละถูกละเลยคุณภาพเพราะเวลามาทำด้านนี้เพราะฉะนั้นในการปรับยุทธศาสตร์กระบวนการศึกษาของประเทศต้องหยิบโมเดลดีๆหลายอย่างมาแล้วมาเป็นผสมผสาน role model เพื่อให้โรงเรียนทั่วๆไปเป็นไงครับ เลือกใช้ตามความต้องการ กระบวนการนี้ถึงจะปฏิรูปได้ตอนนี้ต้องมาเล่นเรื่องคำว่า quality เพราะถ้าไม่ทำ quality เด็กรุ่นใหม่เขามาเชิงปริมาณ เขาไม่รู้ว่าจะทำงานให้มี quality ยังไงอะนะครับเพราะเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างคนอายุรุ่นนั้นก็ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้วจะหันฉันกลับมาทำคอมพิวเตอร์มันทำไม่ได้แล้วแต่พออยู่ด้วยกันเป็นหมดเลยตอนนี้ท่านไปดูเลยครับคนหลังเกษียณปั๊บไปซื้อตัวนี้เกือบเกลี้ยงเลยซื้อมาถ่ายรูปซื้อมาเล่นแชท ซื้อมาไลน์ แต่มันมีมากยิ่งฝ่านี้ เพราะรู้ไหมครับเพราะเขาหลังเกษียณไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเขาก็ต้องหาเครื่องมือ ไม่มีใครคุยกับเขาแล้ว ใช่ปะเขาเอาเทคโนโลยีมาคุยก็เกิดนี่เรื่องจริงๆไปดูนี่เต็มหมด แต่ทำไมไม่ดึงสองส่วน มาช่วยกันเข้าใจสองส่วนมาช่วยกันไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้คนที่มีความสามารถมีดีๆอย่างเงี้ยหลังเกษียณราชการนะจ้างมาเป็นที่ปรึกษาได้ไหม ใช่ไหมครับเขายังมีภูมิอะไรเยอะเลย ไม่ใช่ปล่อยเขาไปแล้วให้ไปนั่งเล่นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ต้องเอาจิตวิญญาณเหล่านั้นมาให้คนรุ่นใหม่เพราะคนรุ่นใหม่มันถูกอะไรไปก่อนนะ เชิงเขาเรียกว่าให้ความรู้ knowledge ไปก่อนแต่เรื่อง analysis เรื่อง อย่างนี้เรื่องอย่างนี้มันยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นเอาคนเหล่านั้นมาช่วยกันพอช่วยกันปั๊บก็เหมือนคนแก่ดูแลคนแก่ไปด้วยกันนั่นเองแหละ เขาก็มีความสุขด้วยผมไปเห็นสิงคโปร์เต็มหมด คนแก่ๆเนี่ยมาเช็ดพื้นเช็ดอะไรต่างๆเขามีความสุขที่มาได้คุยกับลูกหลานเขา แต่เขาก็ยอมมาทำงานมาเป็นไงนะมาเป็นคนเสิร์ฟอาหารทำเก็บจานต่างๆทั้งหมดนั่นแหละเขาไม่ต้องทำงานนั่นแต่เขาก็เป็นไงนะมีโอกาสก็บอกเด็กอย่างนั้นทำตัวอย่างให้ดูเก็บขยะทำทุกอย่างหมดเลย แล้วเมืองไทยอะ ไปไว้ที่บ้านอะไรบ้านเมตตาบ้านกรุณามันไม่ถูกหรอกครับ ขอบคุณมากครับ
พัฒนานานไหมเริ่ม เริ่มจริงๆเอ่อ ครั้งแรกเนี่ยคือเข้าไปนั่งฟัง แล้วก็ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่เราเน้น ให้ชินกับสภาพแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษคือเริ่มจากเราเข้าไปเป็นครู co-teacher ของครูต่างชาติในห้องเรียนคณิตศาสตร์ก่อนเริ่มต้นเป็นอย่างนั้นมาหนึ่งหนึ่งปีการศึกษาพอ step ต่อไป ก็พัฒนาจาก ฟังอย่างเดียวมาเป็นเริ่มพูด เริ่มพูดแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้กับนักเรียนเราก็จะมีการสอน ให้ครูต่างชาติดูก่อน ซึ่งเขาฟังได้บ้างนิดหน่อยภาษาไทยแต่ก็ไม่หมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเป็นเรื่องดีอะค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ฝึกภาษาพยายามที่จะสื่อสารกับเขาให้ได้ แล้วก็ไม่กลัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษ ครูก็เริ่ม ใช้สื่อเป็นภาษาอังกฤษ อาจจะเป็นวิดีโอ อาจจะเป็น YouTube เป็นเว็บไซต์ เป็นเอกสารต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ พูดเนี่ยอา อาจจะมีบ้าง ประมาณสัก สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มขยับปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของครูผู้สอนเนี่ยสิ่งที่ต้องพัฒนาคือบทพูด หรือเราเรียกว่าสคริปต์อะค่ะ ถ้าถ้าของเราก็คือเป็นแผนการสอนอะไรเงี้ย แต่เปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เริ่มจริงๆเราเริ่มเริ่มเขียนสคริปต์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราฝึกฝึกเรียนกับ teacher ยังไม่ได้ไปใช้จริงในห้องเรียน เริ่มเขียนสคริปต์ แต่ถ้าเป็นในส่วนของคณิตศาสตร์มันจะมีคำเฉพาะ ค่ะ เขาก็จะช่วยปรับให้เรา ตรงเนี้ยคือเราได้ตรงนี้เยอะมาก พอเรามั่นใจแล้วว่าเออเป็นแบบเนี้ย ก็เริ่มนำไปใช้ นะคะ เริ่มนำเข้าไปใช้ในห้องเรียน ครูก็เริ่มเตรียม พอตรงเนี้ยครูก็เริ่มรู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกกับมัน เอ่อ จากเดิมที่ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้คือมันเกินเป้าหมาย แล้วก็มีความสุขที่เห็นนักเรียนเนี่ยตอบเรากลับมาได้แล้วเป็นภาษาอังกฤษ ก็ผลถามว่าตอนนี้ถือว่าพอใจในระดับหนึ่ง แต่ก็ยัง ต้องพัฒนาต่อไปอีก
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, One Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ช่วงเป็นแนวทาง
ครับในการที่ รายการนี้ยังเจาะอยู่กับตัวอย่างของโรงเรียน ที่ใช้ การศึกษานานาชาตินะฮะซึ่งเรา ได้ไปสัมภาษณ์โรงเรียนวัดนายโรงซึ่ง ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆอันหนึ่งแต่ว่าผู้นำ ในอดีตและโดยเฉพาะผู้นำในปัจจุบันซึ่งเป็นผู้อำนวยการซึ่งผม รู้จักท่านดีเนี่ยนะฮะก็ยังใช้นโยบาย มีห้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็ ข้อดีของการมีโรงเรียนเป็น มีมีหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องกันมา เป็นเวลาหลายๆปีนะฮะแล้วก็ถึงแม้จะเปลี่ยน ผู้บริหารนั้นเนี่ยแต่โรงเรียนนี้ก็ยังเป็นที่ยอมรับนะฮะผมก็ดีใจที่มีผู้ปกครอง ที่มีชื่อเสียงแทนที่จะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะฮะ ก็ส่งลูกมาเรียน ที่นี่นะฮะแล้วค่าใช้จ่ายก็ถือว่าไม่แพงนักนะฮะเพราะนั้นการที่มีประโยชน์ ต่อเนื่องในโรงเรียน วัดนายโรงเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนนานาชาตินั้นเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าผู้นำมีวิสัยทัศน์ กว้างไกลนะฮะแล้วก็แล้วต่อเนื่องนะฮะ สองถึงแม้ว่าโรงเรียน วัดนายโรงเนี่ยไม่ได้มีหลักสูตรภาษาอังกฤษทุกโรงเรียนก็จริงนะฮะแต่ว่าบรรยากาศโดยเฉพาะการใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะซึ่ง เป็นเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อจะกระตุ้นให้มีการ ใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนในการบริหารส่งการบ้านนะฮะใช้อีเมลเป็นภาษาอังกฤษ สร้างบล็อกขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นส่งเกรดเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเผอิญผมโชคดีผมได้คิด ทำเรื่องนี้ที่ธรรมศาสตร์ตั้งแต่ น่าจะสิบห้าปีที่ผ่านมานะฮะ สามารถ คอมเมนต์ ความคิดเห็นของเด็กในทางอีเมลนะฮะ แล้วเด็กก็ส่งอีเมลกลับมานะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงได้ติดตามบล็อกของผมซึ่ง ผมมีไว้สำหรับโครงการการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะฮะทำให้ความรู้เหล่านี้มันได้กระจายไป ยังคนที่ ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษโดยตรงแต่ว่ามันเป็นผล ทางอ้อมทำให้เขาเกิดมีวัฒนธรรมการสะสมข้อมูลและวัฒนธรรมในการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็สามารถที่จะแชร์กันได้
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าว สู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แอนด์ เชลซี ฟุตบอลคลับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วง เกี่ยวกับวาระของประเทศไทยซึ่งผมได้พยายาม ริเริ่มในรายการคิดเป็นก้าวเป็นแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจาก มีเหตุการณ์การเมืองต่อเนื่องแล้วก็ผมก็เดินทางไป ต่างประเทศทั้งในยุโรปและในพม่านะฮะ แต่อย่างไรก็ตามในวันนี้ก็อยากจะ ขอให้ ทุกคนได้ตั้งสติในการที่จะกำหนดวาระของประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ อนาคตในอนาในในข้างหน้าเนื่องจากมีการยุบสภาแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเรากลับไปเลือกตั้ง <coughs> วันที่สองกุมภาโดยไม่มีการปฏิรูปการเมืองนั้นเนี่ยมันก็คงเป็น อะไรที่คนไทย คงไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมี สองสาม ประเด็นด้วยกันนะฮะก็คืออันที่หนึ่งก็คือปฏิรูปวิธีการเลือกตั้งนะฮะ โดยเฉพาะเน้นไปที่การมีส่วนร่วมของประชาชนที่มาจากวิชาชีพนะฮะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะมีการเป็นตัวแทนของ วิชาชีพแทนที่จะเป็นการเลือกตั้งแบบ หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งโหวตอย่างที่เคยเป็นอยู่ในในในอดีตที่ผ่านมา สองผมคิดว่าก็ถึงเวลาแล้วที่ การเอาคนดีๆมาสู่การเมืองนะฮะโดยเฉพาะเน้นไปที่คุณธรรมจริยธรรม ของคนที่จะเข้าสู่การเมืองผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ ถกเถียงกันคราวนี้เนี่ยไม่ได้เน้นไปที่กฎระเบียบหรือกฎรัฐธรรมนูญนะฮะแต่เป็นเน้นไปที่ว่า คนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเข้ามามีบทบาทก็จะทำให้เกิด การใช้นโยบายเพื่อประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ ไปแก้กฎหมายอย่างเช่นนิรโทษกรรมสุดซอยเป็นต้นแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ย ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คืออยากให้ ลด เรื่องการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะฮะหรือ corruption ซึ่ง วันนี้ก็เห็นชัดว่าการประท้วงครั้งนี้เนี่ย ทำให้คนเนี่ยตาสว่างขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นโยบายค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทซึ่งมันเป็นนโยบายซึ่ง ผิดมากเลยนะฮะทำให้ศักยภาพการแข่งขันของเราลำบาก นโยบาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ในระดับ มหาวิทยาลัยก็ไปทำลายระบบอาชีวศึกษานโยบายจำนำข้าวนะฮะหรือแม้กระทั่งนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเอ่อที่จะมีการลงทุน ขั้นพื้นฐานอีกประมาณสองล้านล้าน รวมทั้งนโยบายเรื่องน้ำด้วยคือทั้งหมดเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าไม่ได้ทำเพื่อระยะยาวของประเทศแต่ว่าทำเพื่อจะมี อำนาจรัฐกลับมานะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี้ยก็อยากจะเป็นวาระ แห่งชาติที่คนไทยที่เป็นประชาชนทั่วไปเมื่อออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็อยากให้รัฐบาล มีความรับผิดชอบนะฮะว่าทำยังไงถึงจะ ช่วยกัน ปฏิรูปการเมืองก่อนที่มีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์
แต่วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ